เจ๊ จะตกใจทำไมนะไม่ชินกูอีกเหรอ
มึงไม่เข้ามาว่าอีแพนเค้ก
เจ๊หนูเข้าไม่ได้
สงสัยเจ้าที่แรง
มันเกี่ยวอะไรกับเจ้าที่ให้เจ๊มึงแค่เปิดประตูกูเข้าได้แล้วเนี่ย
อ้าวเหรอ
Welcome Maison Dragon Vista
ตั้งแต่มีหอมาหอเนี่ยสวยที่สุดเลย
หอนี่คืองามแท้
เราไม่ได้มาพักผ่อนกันนะเรามาเพราะเรามีภาระต้องทำ
อย่าไปที่ Red Building หรือตึกแดงนะฮะ
มันจะห้าทำเหี้ยอะไรอ่ะ
ตึกแรงคืออะไรอ่ะ
Red Building ไงอีสัตว์ฮะ
เจ๊ที่นี่ก็มีผีเหมือนกัน ผีผู้ชายด้วยแรงด้วย
แกใช่ไหมที่เขาก็ร่ำลือกันว่าเป็นผีที่ดุนักดุหนา
ใช่ครับ
โอ้โหเสียงหล่อซะด้วย
มึงเนี่ยนะที่ใส่กางเกงว่ายน้ำสีขาวตายอ่ะ
เนี่ยครับ
แล้วไหนละซิแพคอ่ะ
เล่นน้ำกับผมไหมครับ
จะไม่สะดวกค่ะชุดไม่อำนวย ชุดนี้เล่นได้ไหมคะ ว้าว
คุณผู้หญิงครับ
โทษนะคะดิฉันไม่ง่าย
ขอโทษครับ
แต่ก็ได้ไม่ยาก
เราจะทำพิธีปลุกวิญญาณแท่งทองขึ้นมา
แท่งทอง
มันก็จะดุร้ายหลอกหลอนนางคนนั้นจนอยู่ไม่ได้เลยฮะ
ทำไมดุจังวะ
ทำหาแม่มึงอีสักเอ้ย
ไม่รู้อะไรแม่ไม่ผมบอกมันบอกผีเขามันผีแม่ผมยุ่งหลังแม่ผมเหรอเนี่ยผมบอก
ต้องมึงพูดอะไรวะผมก็ไม่รู้เรื่องว่าผีมังนั่นไหนผีมังนั่นขวางพ่อจุลว่าผีมังหนังเหรอแกอยากจะไปหาพวกมึงสองคนว่ามึงวิ่งเหี้ยอะไรกันแล้วหนังตามพวกมึงมารอกูเหน็ดเหนื่อยขนาดไหนเฮ้ยเดี๋ยวอีสัก
แห่เฮียแล้วก็เฮ่กันเจ๊